ใครเอามันลงเดี๋ยวฉันจ่ายแสนหนึ่ง เออ เอ้า
หยุด
พี่มาได้ยังไงเนี่ย
แก ปล่อยสามีของฉันเดี๋ยวนี้
โอ้พี่พี่อย่ามายุ่งดีกว่านี่มันวิถีของลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชายบ้าบออะไรของแกเห็นมีแต่หมาทั้งนั้นอะรุมกันขนาดนี้นะเรียกว่าลูกผู้ชาย ปล่อยสามีของฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ปล่อย
จะปล่อยหรือไม่ปล่อย
กระทืบมัน เอาเลย จัดให้หนักๆเลย
ใครไม่เกี่ยวถอยไปให้หมด เดี๋ยวนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าไปนะเว้ยถ้าใครหนีฉันไม่ยอมจ่ายเงินจริงด้วยนะเว้ยฉัน พี่ลินโอ้พี่ผมกับพี่ปกป้องเนี่ย แค่หยอกกันเล่นกันนั่นเอง
หุบปาก คุณ คุณไหวไหม
ไหว
ดีเลย คนแถวนี้มันอยากตัวต่อตัวกับคุณ เออ อยากตัวต่อตัวนักไม่ใช่ไงฉันเปิดทางให้แล้วกล้าปะ
โอ้โห พี่ลิน พี่จะให้ผมกับสามีพี่เนี่ยต่อยกันอย่างนั้นเหรอ ดูสภาพ
พูดแบบนี้ก็แปลว่าไม่กล้าดิ
ผมเนี่ยนะไม่กล้า สามีพี่ดีกว่ากล้าเปล่า กล้าปะ ดูดู footwork ตัวเขตเก่านะเว้ย นี่ตัวเขตเก่านะเว้ยเฮ้ยจ้าจ้า นี่ footwork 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 เอ้ยเอ้ย มา อ้าวโอ้โห อ๋อ โอ้ยขอบ โอ้ยขอตัวก่อนนะมีธุระกลับบ้านก่อน ไป
จะรีบไปไหน ลุกขึ้นมาสนุกด้วยกันก่อน
พอแล้วครับพี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งพอ
ผมรีบกลับบ้าน
จัดกูซะเยอะเชียว
โอ้ยพอแล้ว
เจอไหมครับคุณตุล
ไม่เจอครับ
แล้วเข็มกลัดฉันหายไปได้ยังไงในเมื่อค้นตัวหมดทุกคนแล้วอะ
ยังไม่ครบทุกคนนะครับ ยังขาดอีกคนหนึ่ง คุณตุล
แกจะบ้าเหรอฉันไม่ได้เอาไป
ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพื่อความยุติธรรม
ฉันค้นเอง ตายแล้ว นี่ เป็นฝีมือคุณเหรอเนี่ย ฉันไม่คิดเลยนะว่าลูกเขยคุณวรงค์จะเป็นหัวขโมยซะเองอ่ะฉันจะเรียกตำรวจมาจับคุณเข้าคุก
ใจเย็นก่อนนะครับคุณสมประสงค์คือ เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยดูดิเฮ้ย เฮ้ยก็ไอ คือมันเรื่องเข้าใจผิดนะครับมันมันมาอยู่ในกระเป๋าผมได้ไงไม่รู้อ่ะเออผมโดนจัดฉากครับ
เอางี้ดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวผมเป็นคนโทรแจ้งตำรวจเอง
แก
แต่ไม่ได้เอาตำรวจมาจับคุณตุลนะครับ เอามาจับคุณต่างหาก
จับฉัน ข้อหาอะไร แกจะเอาไข่มุก แกจะทำอะไรอ่ะแกจะทำอะไร
คุณสมประสงค์ครับ ไข่มุกของคุณเนี่ยผิวเรียบเนียน สมบูรณ์แบบ เวลาแสงตกกระทบเนี่ย ไข่มุกของคุณ เป็นสีขาวสวยงาม
แน่สิ
ที่ผมพูดมาเนี่ย คือคุณสมบัติของไข่มุกปลอม ผมคลุกคลีอยู่กับวงการไข่มุกมาตั้งแต่เด็ก แค่ผมมองแวบเดียวผมก็รู้แล้วว่าอะไรจริงอะไรปลอม ไข่มุกแท้ มักจะมีตำหนิ ผิวอาจจะขรุขระบ้างเล็กน้อยนั่นคือคุณสมบัติของเขา เวลาที่ไข่มุกกระทบกับแสง สีของไข่มุกจะเปลี่ยน สีกุหลาบ และสีงาช้างเป็นสองสีหลักของสี overtone ของไข่มุกสีขาว และที่สำคัญ คุณสมบัติของไข่มุก เขาจะมีความเย็นมากกว่าอุณหภูมิห้อง คุณผู้หญิงครับ แหวนที่คุณใส่อยู่เนี่ย คือไข่มุกเซาซีถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณช่วยถอดเอาไว้แล้วก็ กำไว้ที่มือขวาได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แล้วคุณช่วยกำไข่มุกเม็ดนี้ไว้ที่มือซ้ายด้วย แล้วคุณช่วยตอบผมหน่อย ว่าไข่มุกข้างไหน ที่มีความเย็นมากกว่ากัน
ไข่มุกของฉันค่ะ
คุณสมประสงค์ ไข่มุกที่คุณเอามาประมูลเนี่ย เป็นของปลอม และส่วนเนี่ย ปลอมแน่นอน สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย เขาเรียกว่าฉ้อฉล คุณตั้งใจเอาเงินครึ่งหนึ่งของการประมูลเอาเข้ากระเป๋าตัวเอง คุณคือมิจฉาชีพ
ไม่จริง ไม่จริงนะครับ
รปภ เอาตัวมันไป
ทำอะไร
คุณคงจะคิดว่าผมเป็นคนใจดี แต่ในเมื่อคุณทำผิดคุณก็ต้องรับโทษเอาตัวมันไป
ไม่ฉันไม่ได้อีบ้าอย่าไปเชื่อมันฉันไม่ได้ทำไอ้บ้า ออกไป
ค่อยๆนะคุณ ไหวไหม
อ้าว ยายแนทเป็นอะไรไปล่ะไม่สบายเหรอ
ค่ะ รู้สึกปวดหัวแล้วก็เหมือนจะมีไข้นิดหน่อยค่ะคุณพ่อ
นี่ผมกำลังจะพาไปหาหมอครับ
เออไม่ต้องหรอกค่ะ นัดว่านัดกินยาแล้วก็นอนพักนิดนึงเดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้น
จะไว้ใจได้ยังไงว่าจะดีขึ้นให้ตุลพาไปหาหมอน่ะดีแล้ว
คุณแม่ก็รู้นี่คะนัดมีงานต้องทำค่ะ
งานของมูลนิธินั่นเหรอ
ค่ะ งานขอบคุณผู้บริจาคให้กับมูลนิธิค่ะคุณพ่อนัดเป็นแม่งานทุกปียังไงนัดก็ต้องไปทำเอง
แปลว่าพี่แนทคงทำไม่ไหวหรอกค่ะ ปีนี้ยกเลิกไปเถอะ
พูดอย่างนั้นได้ไงยายพาว งานเนี้ย เป็นหน้าเป็นตาของคุณพ่อ ต่อให้พี่เจ็บพี่ป่วยอะ ยังไงพี่ก็ต้องไป
ถ้าจำเป็นต้องจัดงานเดี๋ยวนาช่วยค่ะ คุณแนทจะให้ทำอะไรก็บอกมาได้เลยนะคะ
ไม่ต้องเดือดร้อนหรอกคุณนัท ผมมีคนที่เหมาะสมที่จะทำแทนยายแนทอยู่แล้ว
เอ๊ะ คนที่เหมาะสมนี่ ใครเหรอครับคุณพ่อ
ก็คนที่เรียกร้องหาความเหมาะสมอยู่ไง
อ๋อ คุณพ่อตาหมายถึงผมใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้นะคะคุณพ่อ
ทำไมจะไม่ได้
นั่นสิทำไมไม่ได้
ก็
คุณป้องไม่มีประสบการณ์ทำไม่ได้หรอกค่ะ
เฮ้ย ยายลิน ผัวแกไม่ทันได้เริ่มอะไรเลยแกก็ดูถูกผัวแกแล้วอย่างนั้นเหรอนี่ ผัวแกน่ะ ขอโอกาสเรียกร้องพิสูจน์ตัวเองจากฉันฉันก็ให้โอกาสนี่ไง งานนี้นะ แกจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าแกเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นสามีของลูกสาวฉัน เป็นลูกเขยของฉัน และก็เป็นได้ดีกว่าตุลกับพิษณุไหม ถ้าแกไม่รับงานนี้นะ แกก็ไสหัวไปจากบ้านฉัน เพราะฉันเป็นคนที่ให้โอกาสคนแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
แบบนี้มันแกล้งกันชัดๆเลยนะคุณพ่อ
ตกลงครับคุณพ่อตา ผมขอน้อมรับโอกาสจากคุณพ่อตาด้วยความเต็มใจครับ ผมจะเป็นคนจัดงานมูลนิธิเอง ถ้าคุณพ่อตาอยากให้ผมทำอะไร บอกผมได้เลยครับ
ฉันไม่มีอะไรต้องบอก ฉันให้โอกาสแกแล้วแกจัดการทุกอย่างด้วยตัวแกเอง แต่จำไว้นะว่างานนี้เป็นงานใหญ่ ห้ามแกช่วยผัวแกอย่างเด็ดขาด ถ้าฉันรู้ ข้อตกลงทั้งหมด โมฆะ ฉันจะไล่แกออกจากบ้าน
ตกลงครับ คุณพ่อตา
ทั้งงานนี้พัง แกก็พัง
เป็นยังไงบ้างจ๊ะน้องลิน คือ พวกพี่เป็นห่วงน่ะ
ถ้ามีอะไรให้พวกเราสองคนช่วยบอกได้เลยนะครับคุณลินไม่ต้องเกรงใจ เพราะเราสองคนก็ค่อนข้างจะเห็นใจคุณปกป้องเหมือนกันที่จะต้องเข้ามารับงานนี้ ดูจากสภาพของคุณปกป้องแล้วเนี่ยมันก็น่าจะเป็นงานที่เขาไม่เคยทำมาก่อนมันคงจะยากนะครับ
ไม่ต้องแอบทำเป็นเห็นใจหรอกค่ะ เพราะมันดูไม่จริงใจเลยอะ อยากจะมาเยาะเย้ยเนี่ยบอกเลยตรงๆน่าจะง่ายกว่านะคะ
นี่ ยังไงเราก็เป็นพี่น้องกัน ถึงแม้จะคนละแม่ก็ตาม ถ้าแกยอมไปบอกคุณพ่อ ว่าจะขอถอนตัวออกจากการชิงตำแหน่งประธานบริษัท และยกมือไหว้ขอโทษฉันกับอดีตที่ผ่านมา พี่ก็จะช่วยน้องเอง
ลินไม่ยอมรับการช่วยเหลือจากพี่แนทค่ะ และก็จะไม่ถอนตัวจากตำแหน่งประธานบริษัทด้วย และก็จะไม่ขอโทษเพราะว่าลินไม่ได้ทำอะไรผิด
คนอย่างฉัน ให้โอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ
ค่ะ
ได้ ขอให้โชคดีก็แล้วกัน และอย่าโชคเลือดกลับมาละ
เดี๋ยวค่ะพี่แนทลินมีเรื่องจะตกลงกับพี่แนทค่ะ
คุณลินไปบอกคุณแนทแบบนั้นได้ยังไงอะแบบนี้เข้าทางเขาพอดีนะสิ
ก็นานัทนั่นแหละ บอกลินว่าให้ลินเชื่อใจคุณป้องอ่ะ ลินก็เลยหลุดปากพูดออกไปแล้วว่า
คุณลิน
คุณ คุณหาสถานที่จัดงานได้แล้วใช่ไหม คุณจะเตรียมทุกอย่างทันกำหนดเดิมใช่ไหม
ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้เลย
นานัท นานัทช่วยพาลินเข้าวัดแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมทีได้ไหมคะคือ ลินไม่อยากรับรู้อะไรอีกแล้วอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
อืม จะให้นาเล่าหรือคุณลินจะสารภาพเองคะ
ลินสารภาพเองก็ได้ค่ะ คือว่า ฉันไปบอกกับพี่แนทนะคุณว่า ถ้าคุณทำสำเร็จอะพี่แนทจะต้องยกมูลนิธิของแม่คืนให้กับฉัน แต่ถ้าคุณทำไม่สำเร็จ ฉัน ห้ามเข้าไปยุ่งกับมูลนิธิของแม่อีกอะ คุณคุณจะช่วยฉันได้ใช่ไหมอะ คุณจะทำทันใช่ไหมคุณทำได้ใช่ไหม
ว่าอย่างไรทัด อืมเดี๋ยวกูไปหา แล้วพอกันมู
ตอนนี้นะยังอิ่มอยู่เลยนะคะ อิ่มทั้งท้อง อิ่มทั้งใจ มีความสุขมาก
กระแสตอบรับในงานอ่ะดีมากเลยนะคะแขกในงานเนี่ยมีแต่คนบอกว่าให้เราจัดงานอีก บอกให้จัดปีละสองครั้งเลยนะคะ
อย่างนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะคุณปกป้อง
คุณครับ
ก็จริงนะคะ เพิ่งจัดงานครั้งแรก ทำเงินให้มูลนิธิได้ตั้งสามสิบล้าน
คุณวรงค์ แบบนี้คุณปกป้องก็ถือว่าสอบผ่านทั้งการจัดงานแล้วก็การเป็นลูกเขยใช่ไหมคะ
อย่าเพิ่งดีใจกันไปเพิ่งงานแรก มันยังพิสูจน์อะไรกันไม่ได้หรอก อาจจะฟลุก มันต้องดูกันไปอีกหลายๆครั้ง
คุณพ่อคะ ทั้งนั้นที่คุณพ่อก็เห็นว่าแขกในงานมีแต่คนชื่นชมคุณปกป้องคุณพ่อยังหาข้อติได้อีกเหรอคะเนี่ย
ฉันก็เป็นของฉันอย่างเงี้ยแกไม่รู้เรื่องไง
ใจแคบ
เออ ถ้าฉันใจแคบเหรอ ฉันไล่ผัวแกออกไปจากบ้านนานแล้ว ไม่ให้โอกาสแบบนี้หรอก
ที่คุณวรงค์หมายความว่า จะไม่ให้คุณปกป้องผ่านเหรอคะ
ตรงนั้น จะไม่ผ่าน ผ่านง่ายๆมันก็ไม่สนุกหรอก ไอ้นี่มันเพิ่งแค่เริ่มต้น เพิ่งก้าวขึ้นมาได้ขั้นแรกสำเร็จ
คุณพ่อขี้โกงนี่นาแบบเนี้ย
โกงเกิงอะไรกันจ๊ะ คุณวรงค์ทำถูกต้องแล้วล่ะค่ะ การจะเป็นลูกเขยคุณวรงค์มันก็ต้องมีความสามารถจริงๆไม่ใช่ดวงดีอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่ครับถูกต้องตามที่แม่พูดทุกอย่างเลยครับ
น้องลินจ๊ะ พี่อยากให้ลินเนี่ยได้มองในมุมคุณพ่อดูบ้าง มุมของพ่อที่ต้องรับลูกเขย ที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้านะจ๊ะ ก็อาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะหน่อยนะจ๊ะ
ยายแนทพูดถูก ฉันยังมีบทพิสูจน์อีกเพียบที่แกต้องผ่านให้ได้
บ่มีปัญหาครับผม ผมยินดีจะให้คุณพ่อตาจัดหนักๆให้ผมเลยครับ เอาให้คุณพ่อตาพอใจเอาให้เต็มที่เลยครับแล้วผมขอร้อง ว่ารอบหน้าเนี่ย เอาให้มันถึงใจผมหน่อย
แกได้แน่ ลินเอาไปก่อนพ่อจะพูดกับมันคนเดียว
ไม่ค่ะคุณพ่อ ลินจะอยู่ด้วยค่ะคุณพ่อจะให้คุณป้องทำอะไรก็บอกมาเลยค่ะ
หัวหัวแล้ว พ่อจะให้มันไปทำงานที่แผนกธุรการ
ธุรการเนี่ยนะคะคุณพ่อ
ใช่ แกฟังไม่ผิดหรอกในเมื่อมันไม่มีประสบการณ์ก็ต้องไปเริ่มจากศูนย์เริ่มจากตำแหน่งที่ต่ำที่สุด ธุรการเหมาะสมที่สุดแล้ว แกยอมรับได้ไหมล่ะ
ไม่มีปัญหาคุณพ่อตา เอาตามที่คุณพ่อตาเห็นว่าเหมาะสมเลยครับ
คือเธอใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา ให้ได้เจอในวันที่ฝนโปรยลงมา ฟ้าเป็นใจหอบละอองรักมา แบบที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือพรหมลิขิตถูกซ่อนเอาไว้ ในวันที่เราได้พบกัน
ในฤดูฝนทั้งทั้งที่มันควรเป็นฤดูที่คนเหงาแต่จะทำให้ใจ